one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten 1ิบ eleven ส1บเอ็ด twelve สิบสอง h i r t e e n สิบส fourteen สิบส sixteen สิบห seventeen สิ เอ็กทีนสิบแปดไนทีนสิบเก้า twenty ยี่สิบ